โรงเรียนนามยิ่งใหญ่หทัยชาติ เปรื่องปราดการศึกษากองธานี รู้เรียนรู้รักสามัคคี รู้หน้าที่เคารพครูอาจารย์
ค่ะสวัสดีค่ะท่านผู้ปกครอง ขออนุญาตเปิดแมสนะคะ เรามาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ หลังจากที่ไม่ได้เจอกันมาตั้งแต่มีนาเมษาพฤษภามิถุนากรกฎาสิงหากันยาตุลาและนี่ก็คือเดือนพฤศจิกายนนะคะ รวมแล้วก็หลายเดือนเลยเกือบปีเลยที่ไม่ได้เจอกันนะคะ ในครั้งนี้นะคะป้ากิ่งก็จะเรียนท่านผู้ปกครองเกี่ยวกับการเปิดเรียนของโรงเรียนหทัยชาตินะคะ นอกเหนือจากที่เราหยุดกันไปนานแล้ว เรามีการเตรียมตัวอย่างไร สถานศึกษาหรือโรงเรียนเตรียมตัวอย่างไรบ้างนะคะ แล้วสิ่งที่ท่านผู้ปกครองและน้องๆหทัยชาติ นักเรียนหทัยชาติต้องเตรียมตัวในการเปิดเรียนของเรานะคะ จะต้องช่วยกัน จะต้องร่วมมือกันนะคะ สิ่งแรกเลยนะคะ ก็จะเหมือนปีการศึกษาที่แล้ว เวลาท่านผู้ปกครองมาส่งน้องที่โรงเรียนนะคะ เราก็จะผ่านจุดคัดกรองต่างๆ และส่งน้องที่หน้าประตูโรงเรียน ไม่ขึ้นอาคาร น้องๆจะขึ้นอาคารเองนะคะ เดี๋ยวป้ากิ่งจะไปคุยถึงรายละเอียดอีกครั้งหนึ่งสำหรับวันนี้นะคะป้ากิ่งก็จะขอแนะนำแนวปฏิบัติต่างๆ ที่โรงเรียนหทัยชาติจะต้องปฏิบัติให้กับ น้องๆหทัยชาติ นักเรียนหทัยชาติให้มีความปลอดภัยนะคะ ในการเปิดเรียนที่เข้ามาเรียนแบบออนไซต์ และสิ่งที่ โรงเรียนหทัยชาติต้องร้องขอกับท่านผู้ปกครองนะคะ ว่า เมื่อเปิดเรียนแล้ว เรามาอยู่ร่วมกันที่นี่ ท่านผู้ปกครองจะต้องเตรียมทางบ้านอย่างไร และเตรียมตัวให้น้องๆอย่างไรซึ่ง ถึงจะเข้ามาเรียนได้ จะได้มีความปลอดภัยทั้งผู้สอนแล้วก็ผู้เรียนด้วยนะคะ ค่ะท่านผู้ปกครองคะ เอ่อนอกเหนือจากนี้แล้วแนวปฏิบัติที่โรงเรียนหทัยชาติได้จัดเตรียมไว้ให้นักเรียนเรื่องความปลอดภัยนั้นนะคะ คือโรงเรียนในประเทศไทยในขณะนี้นะคะ เราจะต้องจัดโรงเรียนเป็น Sandbox เป็นมาตรการ Sandbox นั่นก็คือ Safety Zone in School นะคะ ซึ่งโรงเรียนจะต้องประเมินมาตรฐานทั้ง สี่สิบสี่ ข้อ โรงเรียนหทัยชาติได้ผ่านการประเมินมาตรฐานทั้ง สี่สิบสี่ ข้อแล้ว ก็จะได้รับใบประกาศนี้มา เพื่อที่จะเตรียมเปิดเรียนให้กับบุตรหลานของท่าน นอกเหนือจากนี้แล้วเกณฑ์ต่างๆสำหรับนักเรียนนะคะทางโรงเรียนได้เตรียมมาตรการนะคะนั่นก็คือการปฏิบัติมาตรการหลักหกมาตรการอย่างที่ป้ากิ่งบอกไปแล้วก็คือมีล้างมือมีเว้นระยะห่างการคัดกรองต่างๆซึ่งจะมีทั้งหมดหกมาตรการที่โรงเรียนจะต้องทำนอกจากนี้แล้วจะมี หกมาตรการเสริมอีกนั่นก็คือเด็กนักเรียนนะคะจะต้องดูแลตัวเอง นะคะไม่เฉพาะเด็กนักเรียนเท่านั้นนะคะท่านผู้ปกครองก็ต้องดูแลตัวเองทางโรงเรียนก็จึงจัดให้นักเรียนทำแบบสอบถามก่อนที่จะมาโรงเรียนทุกวันอำนวยความสะดวกได้โดยให้ท่านผู้ปกครองตอบผ่านโมบายโฟนนะคะโทรศัพท์มือถือทุกๆวันเราจะต้องมีแบบสอบถามที่จะตอบว่าน้องมีอาการปกติสามารถมาโรงเรียนได้ไหมแล้วในแบบสอบถามของเราที่เราเคยทำในปีที่แล้วนั้นก็จะบอกว่าเอออันนี้นักเรียนสามารถมาโรงเรียนได้ปลอดภัย หลังจากนั้นแล้วการรับประทานอาหารของเรานะคะเราก็จะมีผู้ปรุงอาหารซึ่งผู้ปรุงอาหารของเรานี้ก็ได้รับวัคซีนสองเข็มแล้วและก็ต้องมีมาตรการของโรงเรียนเช่นเดียวกันว่าให้เขาเขียนไทม์ไลน์ทุกวัน รักษาสุขภาพตัวเองนะคะมาปรุงอาหารให้น้องๆก็ต้องใส่หมวกใส่ถุงมือรักษาความสะอาดเช่นเดียวกันอาหารของน้องจะปรุงสุกนะคะแล้วก็มีกล่องเป็นบล็อกใส่ให้น้องๆนะคะนั่นก็คือเอ่อ พี่ประถมนะคะจะมีกล่องปิดฝาเรียบร้อยส่วนของน้องนะคะน้องอนุบาลบางทีเปิดปิดฝายังไม่ถนัดป้ากิ่งจะครอบฝาชีวางไว้ให้ที่โต๊ะอาหารนะคะนอกเหนือจากนี้แล้วน้องๆนะคะน้องๆทั้งประถมทั้งอนุบาลต้องขออนุญาตเลยค่ะเมื่อส่งน้องเข้าห้องเรียนเข้าอะไรเรียบร้อยแล้วนะคะน้องจะอยู่ภายในห้องเรียนทำกิจกรรมในห้องเรียนหรือกิจกรรมที่เป็น safety zone เท่านั้นนะคะนั่นก็คือเราจะไม่พาน้องๆออกไปไหนนอกเหนือจากนะคะ บริเวณที่เราได้จัดเตรียมไว้ให้น้องๆได้ทำกิจกรรมกลุ่มเล็กแล้วนะคะนอกเหนือจากนี้แล้วนะคะเด็กๆยังต้องทำไทม์ไลน์ ก็ป้ากิ่งจะขออนุญาตเขียนในสารสัมพันธ์นะคะจะมีแบบไปให้ว่าแต่ละวันน้องแวะที่ไหนไหมนะคะแล้วการใช้ชีวิตของน้องกับผู้ปกครองก็ต้องช่วยกันกับทางโรงเรียนด้วยนะคะเราเขียนไทม์ไลน์แล้ว ทีนี้ไทม์ไลน์เนี่ย มันก็ต้องอาศัยความซื่อสัตย์การตอบแบบสอบถามเหมือนกันก็ต้องอาศัยความซื่อสัตย์ความรับผิดชอบต่อสังคมร่วมกันแบบสอบถามของป้ากิ่งจะถามว่าน้องไปที่เสี่ยงไหมเกิดผู้ปกครองพาน้องไปดูหนังดูภาพยนตร์มานะคะเอ่อหรือไปเดินตลาดนัดมาแต่ผู้ปกครองบอกไม่มีที่เสี่ยงอย่างเงี้ยก็ไม่ได้ก็ต้องช่วยกันเมื่อน้องมีที่เสี่ยงแล้วคุณครูก็จะได้จัดกลุ่มน้องนะคะหรือสังเกตอาการน้องว่าน้องมีน้ำมูกไหมมีไอมีซึมหรือมีอะไรหรือไม่นะคะที่มันผิดปกติไป นะคะเพราะฉะนั้นการตอบแบบสอบถามก็ดีที่ทางโรงเรียนสถานศึกษาขอความร่วมมือไปขอให้ท่านผู้ปกครองตอบให้ทุกวันนะคะการใช้ชีวิตปกติไลฟ์สไตล์ทั้งท่านผู้ปกครองนะคะนั่นก็คือทั้งน้องด้วยผู้ปกครองด้วยการปาร์ตี้การพบปะสังสรรค์ญาติญาติหรือไปที่ชุมชนก็ต้องงดนะคะหรือก็ต้องมี การแจ้งบอกคุณครูด้วยว่าน้องไปต่างจังหวัดมานะคะเป็นจังไปกรุงเทพเป็นพื้นที่หรือจังหวัดที่เป็นพื้นที่สีแดงเข้มเพราะตอนนี้จังหวัดปราจีนของเราเป็นพื้นที่สีแดงเพราะฉะนั้นความรับผิดชอบต่อสังคมตรงนี้แหละค่ะที่ป้ากิ่งต้องขอความกรุณาท่านผู้ปกครองเป็นอย่างยิ่งนะคะโรงเรียนหทัยชาติไม่สามารถตอบได้ว่านักเรียนทุกคนจะต้องปลอดโควิด นะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นการที่จะปลอดโควิดได้ไม่ใช่ขึ้นอยู่กับโรงเรียนหรือครูผู้สอนอย่างเดียวต้องขึ้นอยู่กับทางบ้านด้วยถ้าทางโรงเรียนคุณครูคุณครูที่โรงเรียนนี้ฉีดวัคซีนแล้ว หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ รวมทั้งบุคลากรด้วยนะคะแม่บ้านภารโรงก็ฉีดครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่การใช้ไลฟ์สไตล์หรือการใช้ชีวิตความเป็นอยู่นะคะการที่เราจะไปตี้ไปปาร์ตี้หรือไปช้อปปิ้งทุกวันทุกวันหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะหรือรับประทานอาหารร่วมกันเป็นวงนะคะ พาน้องไปรับประทานหมูกระทะร่วมกับญาติพี่น้องคนอื่นซึ่งการคีบตะเกียบอะไรพวกนี้นะคะอันนั้นก็ จะมีผล ต่อการติดต่อโควิดได้ง่ายดังนั้นถ้าท่านผู้ปกครองต้องการให้โรงเรียนหทัยชาติปลอดโควิดท่านผู้ปกครองก็ต้องช่วยกัน นะคะคุณครูมีไทม์ไลน์นักเรียนมีไทม์ไลน์ตอบแบบสอบถามก่อนมาโรงเรียนฉีดวัคซีนกันแล้วคุณครูฉีดวัคซีน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่นักเรียนอายุยังไม่ถึงที่เขาจะให้ฉีดวัคซีนนะคะเพราะฉะนั้น การใช้ชีวิตของทางบ้านกับทางโรงเรียนก็ต้องเน้นเรื่องการป้องกันตัวเองการ save ตัวเองให้ปลอดภัยด้วยอันนี้ป้ากิ่งต้องขอความอนุเคราะห์ทุกๆครอบครัวเลยนะคะไม่เฉพาะน้องเท่านั้นยังรวมทั้งคุณพ่อคุณแม่และทุกๆคนที่อยู่ในบ้านเราจะต้องผ่านพ้นวิกฤตการณ์นี้ไปด้วยกันดังนั้นก็ต้อง save ตัวเองด้วยนะคะ หกมาตรการหลักหกมาตรการเสริมแล้วก็เจ็ดมาตรการเข้มข้นของทางสถานศึกษามันจะต้องผ่านไปด้วยกันนะคะนอกเหนือจากนี้แล้วทางโรงเรียนก็ต้องเตรียมแผนเผชิญหน้าถ้ามีนักเรียนในโรงเรียนห้องใดห้องหนึ่ง ติดโควิด นะสมมุติห้องใดห้องหนึ่งติดโควิดอยู่หนึ่งคน เราจะปิดเรียนเฉพาะห้องนั้นนะคะปิดเรียนสามวันทำความสะอาดฆ่าเชื้อนักเรียนที่ติดโควิดก็ต้องส่งไปสถานประกอบการตามระดับขั้นตอนเพราะตอนนี้โรงเรียนได้ มี connection นะคะก็คือเขาให้ทำสัญญาไว้เลยว่าจะต้องมีเจ้าหน้าที่สาธารณสุขมาดูแลซึ่งเราอยู่ในเขตเทศบาลเมืองก็จะมีกองการสาธารณสุขของเทศบาลเมืองปราจีนบุรีโดยท่านผอ.สุพิชานะคะที่ท่านมาดูแลให้เพราะว่าลูกๆของท่านก็เรียนที่นี่เช่นเดียวกันต้องขอขอบพระคุณณที่นี้ด้วยนอกเหนือจากนี้แล้วนะคะท่านก็ยังดูแลไปอีกว่าในวันเปิดเรียนวันแรกโรงเรียนหทัยชาติต้องขออนุญาตท่านผู้ปกครองเลยนะคะชั้นป สี่ ป ห้า ป หก ป้ากิ่งขออนุญาตเปิดเรียนก่อนค่ะเปิดเรียนในวันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายน ในวันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายนนี้กองการสาธารณสุขของเทศบาลเมืองปราจีนบุรีก็จะมาตรวจนะคะสวอป นะคะตรวจโควิดให้กับนักเรียนนะคะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพราะเราอยู่ในเขตสีแดง นะคะเราอยู่ในเขตสีแดงที่ต้องระวังด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเด็กๆจะได้รับการตรวจ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทีนี้การที่จะตรวจน้องป สี่ ป ห้า ป หก ที่คุณพ่อคุณแม่ไม่ยินยอมให้สวอปนะคะคุณพ่อคุณแม่แจ้งมาด้วยทีนี้คนที่ไม่ยินยอมให้สวอปนะคะน้องๆจะต้องตรวจ เอ ที เค มาจากบ้านละค่ะซึ่ง เอ ที เค จะเป็นชุดตรวจจะมีไม้ที่สวอปแล้วก็เครื่องมือต่างๆพวกนี้นะคะอันนี้คุณพ่อคุณแม่ตรวจให้น้องมาจากบ้านนะคะตรวจให้น้องก่อนโรงเรียนเปิดโรงเรียนเปิดวันที่ ยี่สิบสาม วันที่ ยี่สิบสอง คุณพ่อคุณแม่ต้องตรวจสวอปให้น้องแล้วจะตรวจทางจมูกหรือทางน้ำลายก็แล้วแต่และก็ส่งผลมาให้ในกลุ่มไลน์ที่คุณครูประจำชั้นคุณครูประจำชั้น สิบหกนาฬิกาของวันที่ ยี่สิบสอง คุณครูประจำชั้นจะประมวลผลนะคะว่าน้องๆมีปกติดีไหมนะคะพร้อมที่จะมาโรงเรียนไหมทีนี้ในส่วนของเด็กๆเด็กๆสวอปทุกคนเรียบร้อยแล้ว คุณครูล่ะ คุณครูก็สวอปเช่นเดียวกันหลังจากฉีดวัคซีนทั้ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วเจ้าหน้าที่นะคะนักการภารโรงแม่บ้านนะคะผู้ปรุงอาหารในวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายนนี้ค่ะเราก็จะไปสวอปตรวจที่กองสาธารณสุขเทศบาลเมืองปราจีนบุรีนะคะเพราะฉะนั้นป้ากิ่งต้องเรียนท่านผู้ปกครองเลยว่าต้องขอความร่วมมือเราต้องรับผิดชอบต่อสังคมร่วมกันคุณครูสวอปแล้วเด็กๆก็ต้องสวอปด้วยนะคะเด็กๆก็ต้องตรวจด้วยเช่นกันนะคะป สี่ ห้า หกนะคะที่จะมาโรงเรียนในวันที่ ยี่สิบสาม นี้นะคะต้องตรวจทุกคนทีนี้แล้วชั้นอื่นล่ะคะมาโรงเรียนเมื่อไหร่ ทุกชั้นนะคะตั้งแต่เนอร์เซอรี่อนุบาล หนึ่ง สอง สาม ป หนึ่ง ป สอง ป สาม เราจะเปิดเรียนเต็มรูปแบบในวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน ส สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นการเปิดเรียนวันแรกของเราค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะเราจะมาพบกันอย่างเต็มรูปแบบในวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายนนะคะป้ากิ่งย้ำอีกครั้งหนึ่ง ป สี่ ห้า หก มาเรียนก่อนในวันที่ ยี่สิบสาม รวมทั้งสวอปมาด้วยนะคะ วันที่ ยี่สิบแปด นะคะ เนอร์เซอรี่ถึงป สาม นะคะ ให้ตรวจโควิดนะคะที่บ้านนะคะ แล้วให้ส่งผลมานะคะ ในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกา เพราะว่าเราเปิดเรียนวันที่ ยี่สิบเก้า ดังนั้นก่อนเปิดเรียน หนึ่ง วันจะต้องตรวจ และต่อไปนะคะในสัปดาห์ต่างๆ เราอาจจะต้องตรวจ เจ็ด วันในนักเรียนที่คุณพ่อคุณแม่คิดว่าตัวเองเป็นกลุ่มเสี่ยง ตรวจทุก เจ็ด วันให้คุณพ่อคุณแม่ตรวจน้องเองเลยค่ะ แล้วส่งผล ถ่ายรูปส่งผลมาให้คุณครูประจำชั้นนะคะ แต่นักเรียนคนไหนที่จะตรวจกับทางโรงเรียนให้เทศบาลมาสวอปให้นะคะป้ากิ่งก็จะนัดวันแต่ละครั้งแต่ละครั้งไปนะคะ อาจจะระยะห่างกัน เจ็ด วันหรือ สิบสี่ วันก็แล้วแต่ อันนี้ต้องขอความร่วมมือท่านผู้ปกครองนะคะ ไม่ว่าเอ่อเราจะไม่ขี้โกงกัน ทั้งครูทั้งนักเรียน สวอปก็สวอปเหมือนกัน เพราะความปลอดภัยของสังคมของคนส่วนรวมนะคะ ค่ะ อันนี้ก็คือวิธีการที่โรงเรียนจะเป็นแนวปฏิบัติให้ท่านผู้ปกครองปฏิบัติ และป้ากิ่งก็ได้แจ้งวันเปิดเรียนด้วยนะคะ เอ่อ ตอนต่อไปนี้ป้ากิ่งจะโชว์ห้องเรียนนะคะ จะแสดงให้ท่านผู้ปกครองได้เห็นว่าการเตรียมความพร้อมในห้องเรียน อนุบาลเป็นอย่างไร ประถมเป็นอย่างไร การเข้าโรงเรียนผ่านจุดคัดกรองเป็นอย่างไรนะคะ ค่ะ เชิญค่ะ สิ่งแรกเลยนะคะ ท่านผู้ปกครองเมื่อท่านมาถึงโรงเรียนหทัยชาตินะคะ จุดก่อนที่ขึ้นอาคารส่งน้องตรงนี้เลยนะคะ ท่านผู้ปกครองไม่ได้ขึ้นอาคารไปกับน้องด้วยนะคะ เราก็จะมีป้ายประกาศอยู่ข้างบนนี้นะคะ ส่งบุตรหลานของท่านหน้าอาคารเรียนและนะคะ ครูนักเรียนผู้ปกครองที่มาติดต่อราชการต้อง สวมแมสทุกคนต้องสวมแมสนะคะทุกคนนะคะนอกจากนี้แล้วถอดรองเท้าขึ้นอาคารเรียน นักเรียนที่มีอาการไข้มีน้ำมูกหรือไอต่างๆนะคะ ขอท่านผู้ปกครองนำน้องรักษาที่บ้านก่อนนะคะ เราความทำความสะอาดด้วยแอลกอฮอล์แล้วก็รักษาระยะห่างทางสังคมนะคะ จะเห็นได้ว่าจุดรอเราก็จะมีจุดรอนะคะ จุดตรวจอุณหภูมิ มีจุดทำความสะอาดมือด้วยแอลกอฮอล์เหมือนกับเทอมที่แล้วเปียบเลยนะคะ อันนี้ขอความกรุณาท่านผู้ปกครองส่งน้องที่นี่ คุณครูจะดูแลน้องเป็นอย่างดีนะคะ ไม่ให้ท่านผู้ปกครองเป็นห่วงนะคะ และน้องก็จะได้เรียนอย่างปลอดภัย โดยความร่วมมือของทั้งโรงเรียนแล้วก็ท่านผู้ปกครองค่ะ สำหรับจุดหน้าห้องเรียนทุกห้องนะคะก็จะมีเป็นจุดที่ทำความสะอาดมือก่อนนะคะเด็กๆจะต้องทำความสะอาดมือโดยใช้เจลหรือแอลกอฮอล์ทำความสะอาดมือก่อนเข้าห้องเรียนทุกครั้งค่ะหลังจากนั้นเด็กๆก็เดินเข้าห้องเรียนนะคะซึ่งห้องเรียนของเรานะคะก็จะมีเว้นระยะห่างลักษณะนี้นะคะซึ่ง ช่วงนี้เราต้องรักษาระยะห่างกันไว้ก่อนโต๊ะหนึ่งก็จะใช้สองคนนะคะที่ทำกิจกรรมนะคะเด็กๆที่เหลือจากการทำกิจกรรมนะคะเราก็จะมีจุด พักคอยนักเรียนหรือจุดทำกิจกรรมต่างๆนะคะ จะมีจุดที่คุณครูทำดอกไม้สัญลักษณ์ไว้ให้นะคะ ในแต่ละห้องเรียนค่ะสำหรับห้องนอนนะคะนักเรียนก็เว้นระยะห่างหนึ่งเมตรเช่นเดียวกันคุณครูก็จะเตรียมที่นอนให้กับน้องๆลักษณะนี้นะคะหนึ่งเมตรหนึ่งเมตรนะคะระยะห่างนะคะซึ่ง ก็จะรักษาความปลอดภัยได้ระดับหนึ่งค่ะอันนี้สำหรับห้องนอนของน้องอนุบาลนะคะ สำหรับจุดคัดกรองของอาคารสองหทัยชาตินะคะ หรืออาคารของพี่ประถมท่านผู้ปกครองส่งน้องตรงนี้เช่นเดียวกันเราจะไม่ขึ้นอาคารนะคะนักเรียนถอดรองเท้าตามจุดที่คุณครูบอกนะคะแล้วก็ไว้ไม่ต้องหิ้วขึ้นไปข้างบนนะคะเพราะว่าเชื้อโรคที่มากับรองเท้าก็จะได้อยู่ด้านล่างนะคะไม่ไปตรงไหนนะคะแล้วเด็กๆก็ทำความสะอาดมือด้วยเจลแอลกอฮอล์เช่นเดียวกันค่ะแล้วก็ขึ้นห้องเรียนด้วยความปลอดภัยเช่นเดียวกันค่ะสำหรับห้องเรียนพี่ประถมก็จะมีลักษณะนี้ค่ะท่านผู้ปกครองเราจะเว้นระยะห่างอันนี้ได้ถึงหนึ่งเมตรครึ่งนะคะเพราะห้องเรียนของเรากว้างเพียงพอเด็กๆก็จะนั่งโดยเว้นระยะห่างนะคะเรียนด้วยความ สะดวกและก็ปลอดภัยด้วยนะคะ ในเรื่องเอ่อการทำความสะอาดของห้องเรียนนะคะแต่ละห้องเรียนจะมีถังขยะที่มีฝาปิดแล้วก็มีถังนะคะที่ทำความสะอาดโดยเราจะใช้น้ำยาฟอกขาวนะคะผสมไม้ถูถูห้องทุกวันนะคะผสมน้ำที่ใช้ทำความสะอาดถูห้องทุกวันนะคะ สำหรับบรรยากาศของโรงเรียนหทัยชาตินั้นนะคะเราก็จะเน้นเรื่องความสะอาดนอกเหนือจากความสะอาดแล้วสิ่งที่ธรรมชาติให้มานั่นก็คือความโล่งโปร่งนะคะ เห็นไหมคะด้านหลังของอาคารหทัยชาติสองเราจะมองเห็นทิวเขาใหญ่อย่างชัดเจนเลยนะคะมีลมพัดโกรกอยู่ตลอดเวลาอากาศถ่ายเทได้สะดวกค่ะอันนี้ก็เป็น อาหารตาสำหรับน้องๆด้วยได้เรียนท่ามกลางบรรยากาศที่สวยงามนะคะแล้วก็ลมพัดเย็นสบายถึงแม้ในช่วงนี้เราไม่เปิดเครื่องปรับอากาศนะคะเด็กๆก็มีทั้งพัดลมด้วยแล้วก็มีทั้งลมธรรมชาติด้วยค่ะ